ใส่โลชั่นลงไป ใส่เจลล้างหน้าลงไป ใส่แชมพูลงไป ใส่ยาสระผมเด็กลงไป คนให้เข้า แล้วก็คนแบบตีแรงๆไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเกิดฟองเยอะๆตามเราต้องการ ก็คนแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะเป็นแบบฟูๆแบบนี้ มันก็คล้ายๆแบบซุปเห็ดเนาะ คือมันจะแบบข้นๆฟูๆสวยมาก แล้วเราก็ใส่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ลงไปนะคะ แล้วก็คนเลย นี่จะเห็นว่ามันเริ่มเป็นก้อนแล้วนะ ก็คนไปเรื่อยค่ะ ตอนนี้มันก็เข้ากันแล้วนะคะ ใส่น้ำยาคอนแทคไปเรื่อย คนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเป็นก้อนไม่ติดชาม ตอนนี้เราก็เอาออกมานอกชามเนาะ แล้วก็หยิบมานวด มันก็แบบดีๆอ่ะ ติดมือนิดหน่อย สนุกดี